สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิ้น panraphee นะคะ เชื่อไหมคะว่าเราใช้ Facebook กันมาถึง สิบสาม ปีแล้วนะคะ ทั้งแชร์แชทไลค์กันได้อย่างเสรีค่ะ แต่ทราบไหมคะว่า Facebook ก็มีกฎเหล็กข้อห้ามที่เราหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้ก็ได้ ในทุกสถานที่ทุกสังคมมักจะมีกฎเหล็กที่ตั้งไว้ เพื่อให้ทุกคนที่อยู่ร่วมกันปฏิบัติตามไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ซึ่ง Facebook ก็เช่นกันค่ะ มีกฎกำหนดไว้ทั้งสิ่งที่ทำได้และสิ่งที่ทำไม่ได้ วันนี้ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอยกกฎเหล็กข้อห้ามที่หลายๆคนมองข้าม และอาจจะเผลอทำผิดไปแล้ว หรือเห็นคนทำแบบนี้อยู่บ่อยๆ แต่ไม่ทราบว่านั่นล่ะเขากำลังทำผิดนะ กฎเหล็กข้อที่หนึ่ง การข่มขู่โดยตรงค่ะ หาก Facebook ตรวจสอบจากปัจจัยความน่าเชื่อถือพบถ้อยคำข่มขู่คุกคามก่อให้เกิดอันตราย ทั้งส่วนบุคคลและสาธารณะ Facebook จะลบคำขู่เหล่านั้น และยังลบคำขู่การขโมย การทำลายทรัพย์สิน หรืออันตรายทางการเงินอีกด้วยค่ะ ใครที่ชอบโพสต์ขู่แกล้งขำๆ ถ้าข้อมูลและหลักฐานจูงใจให้เชื่อ ไม่แน่นะคะ เรื่องขำๆ Facebook อาจจะไม่ขำด้วยค่ะ กฎเหล็กข้อที่สอง การทำร้ายตนเองเราจะเห็นข่าวคนฆ่าตัวตายแล้วไลฟ์บน Facebook ทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งจริงๆแล้ว Facebook เขาก็มีกฎข้อห้ามเรื่องนี้นะคะ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กได้กล่าวภายในงาน เอฟ แปด สองพันสิบเจ็ด ยอมรับมีงานมาก หลังจากเกิดเหตุคลิปฆาตกรรมถูกเผยแพร่นานกว่า สอง ชั่วโมงบน Facebook ทั้งๆที่มีผู้ส่งคำร้องเรียนเป็นจำนวนมาก โดยทาง Facebook พยายามหาทางออกให้ทีมงานตรวจสอบนอกจากนี้ยังได้พัฒนาซอฟต์แวร์ป้องกันการส่งต่อภาพเหตุการณ์ความรุนแรงดังกล่าว ด้วยการสำรวจการใช้ข้อมูลข่าวกรองที่ Facebook ทำขึ้นเอง หาก Facebook ตรวจสอบว่าเป็นวิดีโอและภาพไม่เหมาะสม ก็จะรีบเข้าไปตรวจสอบให้แน่ชัด แทนที่จะรอให้มีผู้ใช้งานส่งรายงานแจ้งเข้ามาค่ะ ส่วนใครที่ชอบแกล้งเพื่อนอันนี้ต้องระวัง เพราะ Facebook ไม่ยอมให้มีการกลั่นแกล้งก่อกวนกันบน Facebook นะคะ Facebook อนุญาตให้เราพูดคุยแสดงความคิดเห็นอย่างอิสระ แต่จะลบเนื้อหาที่ปรากฏชัดว่ามุ่งเป้าเจตนาทำให้บุคคลเสื่อมเสียหรืออับอาย เช่น เพจแอนตี้ เพจแฉ ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้อับอาย ทำภาพดัดแปลง ภาพถ่ายหรืออัดวิดีโอกลั่นแกล้ง หรือแม้แต่การแชร์ข้อมูลเพื่อขู่กรรโชก ก่อกวนบุคคล มุ่งเป้าโจมตีผู้อื่นซ้ำๆ เช่นการส่งคำขอหรือข้อความขอเป็นเพื่อนอันไม่พึงประสงค์นอกจากจะทำให้คนที่ถูกแกล้งไม่สบายใจแล้ว งานนี้ Facebook ก็ไม่โอเคนะคะ ใครที่พบเห็นการทำเหล่านี้ก็ช่วยกด report Facebook ได้ เพราะนี่คือสิ่งที่ผิดกฎของการใช้ Facebook แน่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือบุคคลสาธารณะ การกลั่นแกล้งและก่อกวนบน Facebook ก็ผิดกฎของ Facebook นะคะ และกฎเหล็กข้อต่อมา Facebook เปิดให้เราสามารถขายของกันบน Facebook ได้ แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่ามีสินค้าอะไรที่ขายได้ และสินค้าอะไรห้ามขายบ้าง Facebook ประกาศห้ามการซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนยาตามใบสั่งแพทย์ กัญชา อาวุธปืนหรือกระสุนปืน หากคุณโพสต์ข้อเสนอเพื่อซื้อหรือจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยาสูบ Facebook จะไม่อนุญาตให้ขายสินค้าควบคุมโดยเด็ดขาดนะคะ ซึ่งก็เพิ่งมีข่าวหนุ่มไทยเปิดร้านขายกัญชาออร์แกนิกผ่าน Facebook โดยสร้าง Facebook ปลอมสวมรอยเป็นพริตตี้สาวขายกัญชา แม้จะตั้งเป็นกลุ่มลับใน Facebook แต่ทั้งตำรวจและ Facebook ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ บุกจับทันควันค่ะ อีกหนึ่งพฤติกรรมที่หลายๆ คนบอกว่านี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเรา แต่ถ้าพื้นที่ส่วนตัวนั้นมีการโพสต์ภาพโป๊เปลือย อันนี้ผิดกฎ Facebook นะคะ และ Facebook ก็มีบอทคอยตรวจสอบอยู่ด้วยค่ะ หรือถ้าคุณผู้ชมตาดีเห็นคนทำผิดโพสต์ภาพโป๊เปลือยลามก ก็กดแจ้ง report ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับ Facebook ได้นะคะ ใครที่ทำผิดกฎทาง Facebook สามารถสั่งแบนบัญชีนั้นได้ทันที และไม่สามารถใช้งาน Facebook นั้นได้อีกต่อไปด้วยค่ะ นี่ยังไม่นับรวมการทำผิดพรบคอมพิวเตอร์เลยนะคะ และนี่ก็คือกฎข้อห้ามบน Facebook ใกล้ๆตัวที่เราหยิบมาให้ชมบางส่วนนะคะ แต่ถ้าอยากจะดูกฎข้อห้ามกันแบบเต็มๆ เพื่อไม่ให้พลาดพลั้งทำผิดจนโดนแบน ก็ยังไปดูกันต่อได้ที่ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม นะคะ สวัสดีค่ะ
ลิงก์ผู้นำระบบสายสัญญาณมาตรฐานอเมริกา
อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ